สวัสดีครับ อู่สาโรจน์นะครับ คอพ่นสีดามกระบะดามคัสซีนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้งานเคยทำไปกับที่อู่นะครับ ก็คือพี่ไหมสอทันการ รถกระบะไปขวามาบ่ครับรถกระบะไปขวามาบ่รถอะไร เอ่อรถรถไปเข้ามาแล้วคราวนี้ลูกค้าเนี่ย ไม่มีเงินสำรองจ่ายเพราะอู่เราเป็นอู่นอกเครือมันต้องสำรองจ่ายนะครับ แล้วคราวนี้ไปเข้าอู่ประกันเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าคัสซีมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็การเคาะตรงหัวตรงเนี้ย เห็นไหมไอตัวกระบะเนี่ยชนกับตัวนี้เลย เวลามันทุกเนี่ยมันมันจะเคกไงแล้วคือเหมือนคล้ายๆว่าตรงเนี้ย มันเคาะออกออกมานูนเกินนะครับตัวเนี้ย แล้วก็มาดูที่ผมจะให้ดูคือไอ้สูดามกระบะที่อู่นะครับ ตอนที่เขาเคาะจากที่แรกไหมเขาก็ไม่ยอมดึงดึงหัว อันนี้ขึ้นให้ตรงหัวเข่ากระบะไหมมันมันมันตกลง แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้เหล็กที่ว่าเราเชื่อมเนี่ยเขาออกนะครับ เนี่ยที่ที่เชื่อมไม่รู้กระบะเขาจะเอาอะไรออกบ้างนะครับ อู่ประกัน แล้วก็น็อตผมไม่ใช่ไม่ได้ใส่น็อตแบบนี้ไง เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขาถอดอะไรออกบ้าง เราก็เลยจะรื้อยกออกหมดเลย ดูให้ลูกค้าเลยว่าว่าว่าเขาเอาเสาของเราออกหรือว่าใส่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับรถลูกค้าทำสีมาแล้วครับ มันก็แก้ไขไม่ได้เยอะนะครับ แต่เราก็จะแก้ไขให้นะครับ ก็คือตรงเนี้ยที่ผมใส่ตรงนี้เอาไว้เขาเอาออกไง ประกันที่เขาทำประกันออก เราก็จะดึงแผงหลังช่วย เพราะว่ามันเคาะไอ้หัวเก๋งเยอะเกินมันไม่ได้นูนขนาดนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราบรรทุกเนี่ยมันกระแทก แล้วก็แก้ไขให้เดี๋ยวผมพามาดู งานดามนะครับ ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดปีครับ เพราะว่าของเก่าเขาเนี่ยเคยเคยทำตัวยูมาไหมครับ เป็นรอยทาสีตัวยูอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูว่าเขาถามว่าตัว L จะอยู่ไหมเดี๋ยวดูผลงานนะครับ นี่คือผลงานตัว L หกเจ็ดปีครับ ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดปีแง่คันนี้ครับ งานดามกระบะอ่าดูผลงานครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ เพราะว่าเขาแก้ตัวยูมาแล้วหลายที่นะครับ ก็มาจบที่อูสาโรจน์นะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอู่ดามกระบะดีๆสักอู่นะครับ ที่พูดกับลูกค้าตรงไปตรงมานะครับ ว่าควรจะแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีเฟซมีไลน์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่าจะดามราคาอะไรยังไงนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็เข้ามาคุยที่ หน้าอู่นะครับ ผมกระบะกันบ้างนะครับน็อตกระบะที่เชื่อมเสาหน้าของผมเนี่ยก็คือซ่อมซ่อมแก้ไขบำรุงเออบำรุงซ่อมบำรุงแก้ไขก็ง่ายนะครับ เพราะว่าแต้มหัวอย่างนี้ไว้นะครับ จะขันก็ได้ไม่ไม่ต้องเอาประแจจับด้านในเลยคนทำต่อก็ง่ายนะครับ แต่ว่าที่อีกข้างหนึ่งที่เขาใส่มาเขาใส่ใส่น็อตสิบสี่ กิโลมาตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูน็อตกระบะนะครับ ที่เขาที่เขาใส่มานะ นี่ มันมันไม่ใช่น็อตมันไม่ใช่น็อตอีซูซุมันเป็นน็อต โตโยต้านะมันเป็นของโตโยต้านะครับ แล้วก็ไอไอน็อตนี่เป็นของอีซูซุอยู่แต่ว่าแหวนนะไม่ใช่มันไม่ใช่แหวนกิโลแบบนี้มันเป็นแหวนใหญ่แหวนหนา